ต้นไม้ นี่ต้นไม้เก่า
วันนี้เราจะพาน้องธสรมากินก๋วยเตี๋ยวเลียง โต๊ะใหญ่เลย แนะนำ ไหนมีอะไรบ้างดูสิ อะไรคะ ดูอะไรคะ หมุน เลอะไหม
สวยไม่จะบอกต้นไม้มันเต็มไปหมดมีแต่ทางเดินไงมันสวยตรงนี้ ที่อื่นยังไม่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เวลาแดดคนก็จะมานั่งลานข้างนอกได้ โน่นไปถ่ายรูปกับพี่นะหน่อยไป
ถ่ายรูปกับพี่การไป
ถ่ายรูปหน่อยไปไปนะ ไปยืนถ่ายนะยืนถ่ายกับพี่การหน่อยแล้วลูกไปไหวไหมไหวไหมไหวไหมเก่งมากนะดูดิ
จูงมือน้องสิลูกจับมือน้องสิ
นั่น ไม่จับไม่จับมันขึ้นเองได้
อ่ะ กดไลค์เยี่ย
อ่ะละอ่ะเร็ว
เยี่ย
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้ม มองต้นไม้สิลูก
ไป
จูงมือน้องลงมา
ระวังขาลงระวังหน่อยจับมือนั่นหน่อย
จับมือน้องลูก
แต่แดดแรงอยู่
อุ้มเลยอุ้มลงมาเลย มั่นใจตัวเองสูงมากขึ้นนะไม่จับอะไรเลย
จับมือพี่การลงมาเนาะ
ไม่ยอมจับอะไรเลยเวลาแบบ
มาแดดร้อนแดดร้อน ไปพี่กันลงมาแล้วพี่กันลงมาแล้วอุ้มพี่กันอุ้มลงมาเลยไป เยี่ยม
มันมีซุ้มเข้าไปข้างในเนี่ยในศาลา
ใช่ มาลงมาอุ้มมาเลยอุ้มมาเลยยาวๆไปวิ่งไปหาคุณแม่ นี่
การมีใครเห็นเปล่ากันเนี่ย
ใต้ต้นไม้ตรงนี้
เออ
นี่การเนี่ย การ สับปะรด
สับปะรดอะไรสับปะรดที่กินเหรอ
รถสี
ไปไป
หาคุณแม่
สวยไหมมีแต่สวย โอ้ยอายระวังระวัง ระวัง
เจ็บ จะมือจับปู
จับปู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 ลูกจับปู เก่งมากมาอุ้มหนึ่งสองอึ๊บเก่งมากไม่เป็นไรเลยโอ้โห ต้องระวังไอ้เนี่ยหินเขาไอ้เหล็กเขาตอกไว้ จริงเหล็กคนนี้เขาต้องตอกให้จมนะ โอ้สวยจังเลย สวยไหม สวยเปล่า
เดินไปไหนน้อง
บอกกันเข้าข้างในบอกกันมาดูนี่กันเขาชอบ ดูนี่ดูนี่
ต้นไม้คู่กับต้นไม้เหรอ
นี่ ดูนี่
ถ่ายมากมาถ่ายอะไรรอบเนี้ย
โอ้โหเป็น สวนสวยมาก
เราเดินออกไปนู่น
ใช่ ต้นไม้มันเป็นประเภทไทยอ่ะ สวยมากอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยการดูล่างมันเนี่ยไอ้ดูภูไม้อ่ะเห็นไหมเนี่ยเป็นภูเห็นไหม
อันนี้ต้นนี่เหรออะไรนะชมพู่
มาน้องมาหาคุณพ่อมาตรงนี้ ออกนี้เลย ไปเดินออกไป
เห็นไหม
แม่ไปออกนู้นคุณกิ๊กเจอนู้นเลยขวา ไปได้ไปได้เดินออกไปเลยเดินออกไปเลยตรงไปเลยโก้ขวาขวามือ ระวังน้ำกระโดด
อย่างนี้นะ จะกัดมานานแล้วนะดูรอยภาพเลย
มามามา
ปีแล้ว
มาน้องมา
สวยมากอ่ะ
มาน้องมา
เอาเลยมาไป แล้วนี่นี่นี่นะ โคราชโคราช สวยมาก นี่ไงแจกไว้เนี่ย นะเอาหน้าตัดไปโชว์ฝั่งนี้เอาหน้าโชว์ฝั่งนี้
ไปหาคุณแม่มา ไปนี่หาคุณแม่ ไหนรถเราอยู่ไหน รถเราอยู่นี่มา go เล่นน้ำปิดกี่โมงครับ6 โมงครับ เท่าไหร่นะครับ
150
คันหนึ่งหมดเลยทุกคน โอ้ยขอบคุณมาก6 โมงเย็นนะครับขอบคุณมากนะครับ
พี่แนะนำหน่อยได้ไหมคะถ้าจะให้เด็กเล่นน่ะ
โซนไหนดีพี่ ที่มันแบบน้ำบางๆหน่อยเนาะ
อ๋อ ท้ายๆตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่
อ๋อ
อ๋อน้ำไม่เยอะไม่น่ากลัว
บ๊ายบายอย่างเมื่อกี้
โอ้ยแม่เหมา150ก็ดีดี
ก็ดีดิ เป็นของเป็นคันอ่ะ
น้องกันถ่ายกันดูถ่ายโอ้ยน้องกันน้องตอนวันนี้ทริปด่วนมาเที่ยววังตะไคร้กดไลค์หน่อยเย่เยี่ยมหน่อยเย
มุมกล้องกันมันไม่เห็นอะไรเลย
ี่ยม จุ๊บจุ๊บบอกอ่ะ
มุมกล้องไงเนี่ย
เอ้า
เนี่ย
ถ่ายตรงนี้มันก็เจอแต่ตรงนี้สิ
นี่ถ่ายข้างใน
ถ่ายไปข้างนอกก็ได้ลูก
เราวนพาน้องกันขึ้นไปดูนู้นอันนู้นก่อน
ไอ้นั่นลงดิเอานั่นลงดิเอาไอ้เชนอะ
รีโมทเปิดแบบ 30 เฟรมเหรอทำไมมันแหลก
ถ้า60เป็นแพงไง
โอ้โอ
มันอันนั้นไงลูกมันกินไง้
เราจะไปไหนกันคะ ไหนเราจะไปไหนกันคะ
โอ้ยแม่ชุดนอนเต็มไปหมด
มมารถทัวร์เลย
ไหนเรา
เลย
เอามันเป็นวันหยุดไง
จะไปไหนกันคะ อุ้ยมีคิตตี้ด้วยเฮ้ยมีคิตตี้ด้วย
เออนี่ไง
โอ้โห
โอ้คิตตี้เท่าไหร่นะคนที่ซื้อมาวันนั้นอะ
ราคาก็ไม่ต่างกันเลย
190
ราคาก็ไม่ต่างกัน
ราคาเท่ากันเลย
อ๋อตรงนี้นี่หว่าที่เรามาอาบน้ำ
ก็ใช่
มันต้องอาบน้ำด้วยเหรอเล่นเสร็จ
อ้าวก็
ล้างตัวไงลูก
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างตัวนี่แหละมุมนี้แหละที่เรามาเล่นคราวที่แล้วนะ
เออ มันเป็นน้ำเฉย
เดี๋ยวพาไปแก
พาวนไปดูก่อน
ไปวนดู
โอ้น้ำเย็นนะมาตอนเนี้ย
ใช
เย็น่เย็นเจี๊ยบ
คุณปู่
โอ้
เลยล่ะ
คนเยอะกว่าคราวที่แล้วเนาะ
น้ำเย็นมากตอนเนี้ย
นี่ไงเขาเราเล่นตรงนี้น้องกันเราวนเล่นตรงนี้
เดี๋ยวพาไปต้นเลยพ่อเดี๋ยวพาไปสุดเลยพ่อเคยไปสุดหรือยัง
เดิน ยังไม่เคย
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสุดเลยค่ะ
น้ำตกชาวยิว
ค่ะเพราะอันนี้ก็จะพ่อดูตรงนี้ก็ได้น้ำจะประมาณ
นี่
น้ำมันก็ไหล
นี้ค่ะ
ใช่
แรงอยู่นะ
เออนี่แหละขนาดนี้แหละ
โอ้ยเวลาน้ำแรงๆ
ใช่
แรง
มันไม่อย่างนี้นะ
อันนี้น้ำท้ายๆก็จะประมาณนี้
น้ำมัน ถ้าน้ำเต็มที่มันจะโอ้โหหน้ามันกว้างเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะพ่อน้ำก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่ใช่
แล้วบางคนก็แบบไปลอยตั้งแต่ข้างบนอะไหลลงมาตรงนี้
นี่ คนพามาเล่นตรงนี้
ฮะ ลอยจากข้างไหลลงมา
ใช่ลอยข้างบนอ่ะแล้วก็เรามาจากพม่าแล้วเนี่ย
คือว่าตะไคร้นี่มันดีอย่างมันไม่อันตราย
วังตะไคร้ อุทยานแห่งชาติ
มีอยู่ปีเดียวนะจำได้ที่ว่าน้ำมันมาน้ำหลากมาโอ้โหแย่เลย ผู้คน
มันสวยเหมือนสมัย
นี่น้องกัน
ไม่ดูดิน้ำมันไหลออกมา
ตรงนู้นกันเล็กๆไม่ได้
น้องกัน
เรื่อยๆเลยนี่หว่า
ดูน้ำดิเออถ่ายน้ำถ่ายน้ำ
นี่ไงเห็นไหมดูน้ำสวย
เขาให้ล่องได้อันเนี้ย
ได้
ได้
เออโหกิ่งไม้มันเยอะมากเลยนะ
ถ้าไม่กลัว
ใช่ก็ไปล่องมาตั้งแต่ข้างบนนู้นเลย
นี่ไงเห็นไหมนี่ไงเห็นไหม
โอ้ตลอดทางเลยนี่หว่า
อืม มีให้เช่า
โอ้โหเห็นไหมเห็นน้ำไหมคะ
แต่น้ำก็ไม่ได้แรงมาก
ว้าว
ถ้าน้ำอย่างนี้ดีถ้าน้ำโอ้ยนั้นปกติเมื่อก่อนถ้าน้ำแรงๆกันน่ากลัวนะ
แต่อันนี้ถือว่าปกติ
น้ำมันไหล มาเปิดกว้างเลยน้ำมันอ่ะมัน
ใช่ เขาก็บอก
แต่คุณปู่ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยพ่อไม่เห็นฝั่งนู้นใช่ปะ
ผมไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำไม่
โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูต้นตรงนู้นเลย น้องกันถ่ายอะไรลูก
มันมี
ต้องถ่ายน้องกันดู
ถ่ายไปตรงนู้นดิถ่ายไปน้ำตกนู้น
ถ่ายตรงน้ำเลยเออ
เอา
จริงจริงๆร้านอาหารที่เป็นที่เราไปกินกัน
เดี๋ยวพ่อดู
นี่ดู
ถ้าเขาทำให้โปร่งอย่างเงี้ยนะมันก็จะสวยนะ นี่เขาทำขึ้นบนเลยมองไม่เห็นเลย
มันเป็นที่พักด้วยค่ะเพราะฝั่งนี้ก็จะเป็นที่พักตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตก
ใช่
ตรงนี้ที่พักเยอะเลยนะสมัยก่อนไม่มีที่พัก
เนี่ยเป็นไหมเป็นบังกะโลเห็นไหม
นี่ไง เลิกเล่นเนี่ยตรงนี้สมัยก่อนเรามาเล่นกันจำได้ไหม
แล้วแต่ว่าเราจะอยู่
เออ
ผมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยตรงคันเนี่ย
เล่นได้ปะเนี่ย
มันคือคันเหรอ
คันน่ะสมัยที่
คันไม่เก่าอ่ะ
สอนอยู่กับโรงเรียนที่มากับรู้กับโรงเรียนเนี่ย
อันนี้ลึก
อันนี้ลึก
เนี่ยแม่มาเล่นกันตรงเนี้ยสมัยก่อน
เหมือนกับเป็นนั่นน่ะเป็น
โอ้ยแต่เย็นมากเลย
เย็นไหม
เย็นเย็นเจี๊ยบเลยล่ะเย็นไหมนี่
เย็น น้ำเย็นไม่ต้องห่วงหรอกน้ำลงจากเขาแล้วกันคิดดูดิ
เพราะแต่ว่าตรงเนี้ยมันลึกไงคะตรงเนี้ยมัน
ลึก
มันลึก
ค่อนข้างลึกอย่างเงี้ยเอามาผู้ใหญ่เล่นได้
ครึ่งตัวคน
เนี่ยเขาก็ไหลเลยนะการไหล
ก็ไหลกันไป
ฮะ
จากตรงเนี้ยไปนู่นไปตรง
เรื่อย
เขาก็ไหลไป
ท้ายนู่นน่ะ
แต่ต้นไม้มันสวยอ่ะ
เรื่อยๆนี่สวยใช่ไหม
แต่ต้นไม้กลางน้ำอ่ะ
ต้นไม้มันน้ำมันต้นไม้กับน้ำอ่ะมันก็สวยเลย
โอ้คนเยอะวันนี้คนเยอะ
สวยมากเลย
แล้วคนมาเล่นตรงนี้เพราะว่าน้ำมัน
เอ้ยกันไหลจากข้างบนลงมาได้เลยปะเนี่ย
ได้เลย
ได้
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
ถ้าเช้ามัน้โผล่
ได มันก็ไหลหมดเลย
มีคนดูแล
แล้วการก็เช่าตั้งแต่ข้างบนนี่นะแล้ว
มันไหลไป
ก็ไหลไหลไหลลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
เอ้ยมันจะทัน6 โมงเหรอเนี่ย
ไปเรื่อยๆไง
ได้แป๊บเดียวกันเนี่ย นี่ใช่ไหม ไม่ให้เอาอะไรมากิน โอ้ดีแรงเห็นไหม
คนโคตรเยอะเลย
เนี่ยก็กลัวมีเด็กเนี่ยเด็กไม่รู้เปล่า
แต่แถวนี้กันไม่เห็นเด็กเลยนะ
มีแต่
ไม่มีเลย
เห็นแต่แบบผู้ใหญ่แล้วอะ
ผู้ใหญ่
น้ำมันเชี่ยว
น้ำมันเชี่ยว
น้ำมันแรงหน้าน้ำ
เห็นนิ่งๆน่ะแรงนะ
เห็นแต่คนอุ้มเด็ก ไม่เห็นเด็กเล่นเห็นแต่คนอุ้ม
นิ่งๆน่ะแรงนะขนาดวันนั้นน่ะเล่น
นิ่งก็แย่แล้ว
เอาป่ะตกลงลงตรงนี้เลยป่ะน้องการเดี๋ยวไปเจอกันตรงท้ายเลยนะ
เลย
ไปดักรอข้าง
ไม่เคย อย่าเลยเดี๋ย
ไม่กล้า
วหากันไม่เจอ
<laughs> เออจะไปเจอกันตรงไหนอ่ะ
ว้าอะไรคะ
ก็ไม่เคย ไม่ได้มองไม่ได้เห็นเขานี่นานมากแล้ว
จะลองเปลี่ยนที่ไหมหรือไง
ทีก็ได้ถ้าทีก็ได้ไม่ต้องไปที่เดิม
ใช่
ตรงนี้น้ำมันนิ่งมันตื้นด้วย
ดูน้ำนิ่งตื้นเหมาะสำหรับเด็ก
นี่ต้องบอกกับเด็กเลย
แต่มันไม่เหมาะกับผู้ใหญ่
ไม่งั้นคุณก็เดี๋ยวพี่อยู่กับแม่ก็ได้เพราะว่าล่องกับหลานไปตั้งแต่ตรงเนี้ยไปเจอข้างล่างแล้วก็ล่ะ น่าสนใจนะ
เออ
เออไหนๆก็มาละ
พาล่องพาล่องไปเรื่อยๆ
เนี่ย30 บาทที่ล่องไปเลย
ถ้ากันล่องลงไปกันต้องเดินเอามาคืนตรงนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อ๋อ
ไปเล่นตรงนี้เลย
เขาเอง
อ๋อ
ไปดิกับเขาดิไปกับหลานปะล่ะ
ไป
การทำอะไร
เยี่ยม
ไม่ได้ถอดรองเท้า
เยี่ยม
กลัวเขาเจ็บเท้า
เยี่ยมหน่อยเยี่ยม เย็นน้ำเย็นไหม
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เย็นมากเลย
นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
นู่นหูพี่ฟูจิไปไกลแล้ว เย็นว่ะ แดดมันหายไปแล้วเหรอ
นั่งลงสิ นั่งลงย่อเข่า ย่อเข่าหน่อยย่อเข่า
โอ้ พี่กันระวังพี่กันระวังลื่น เฮ้ยตัวนู้นตื้น น้องระวังอ่ะ หายหน่อย เหมือนตายเหรอ อะไรนะ เดี๋ยวกล้าสิ
เอารองเท้า
รองเท้าจะหลุดนะรองเท้าหลุดบอกพ่อนะเย็นไหมอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี้ก่อนกล้า
จะเล่นสระว่ายน้ำขนาดนี้นะ
ต้องมายุ่ง
จะจับ นี่กลัวล้มเลยกลัวล้ม
โอ้ยปากสั่นเลย ปากสั่นแล้ว อ่ะทิ้งตัว go ไหน ไปรับปู น้องเยี่ยม เยี่ยม โหแม่ทุ่งหญ้าตรงนี้สวย ใช่ ว้าบะหมี่เกี๊ยวปู ร้านในตำนาน เป็นไงคุณย่าอร่อยไหม อร่อยไหมคะเยี่ยม
เยี่ยม